นี่ จะให้รู้ว่า ลูกมันขาวแค่ไหนนะเห็นไหม อันนี้ได้ประมาณสัก1 เดือนละ รอบนี้ไม่ได้ เราไม่ได้เขียนวันที่ไปเลย ห่อไว้เหมือนเดิม กระดาษเราเป็นแบบนี้นะคะ น้ำส้มควนไม้เนี่ยเราจะฉีดทั้งป่าเลยก็ได้ แล้วก็ต้องห่อให้ทัน แต่นี่เราฉีดทีละลูก เราทำงานหลายอย่าง กลัวไม่มีเวลาก็เลย เราก็เลยฉีดก่อนทุกลูก แล้วก็ห่อทุก ห่อ นะคะ ฉีดก่อนทุกลูก ก็ห่อ จะฉีดทั้งป่านี่ก็ได้ ถ้าใครมีน้ำส้มควนไม้เยอะ แต่เรากลัวห่อไม่ทันไง เดี๋ยวน้ำค้างมันก็จะมาล้างก่อน ทำคนเดียว เนี่ยยอดมันยาวอย่างเงี้ย ต้องตัดออก ยังไงมันก็ ไม่แตกแขนงแล้ว มันยาวไปเฉยๆเนี่ยต้องตัดออก ให้มันแตกขึ้นมาใหม่ รอบนี้ฉีดฮอร์โมนไปแล้วเนี่ย แต่เราจะยังไม่ใส่ปุ๋ย เราจะให้มันติดผลกัน จะให้มันออกมาเป็นลูกก่อน แบบนี้เราก็ยังไม่ใส่นะปุ๋ยอะเดี๋ยวมันจะสลัด เนี่ยแบบเนี้ย ให้ลูกมันโตก่อนค่อยใส่ปุ๋ย ก็ตัดอย่างนี้แหละนี่เห็นไหม ตัดตัดตัด ตัดยอดมัน รอบที่ผ่านมาในห่อไปประมาณสัก1,000 กว่าลูก มันจะไม่เหมือนฝั่งโน้น ฝั่งโน้นนี่เรา ห่อ เป็นหมื่นอะ เฉพาะ200 ต้นนะ เนี่ยถ้าลูกไหนที่เราห่อไม่ทันมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมนี่ มันจะลายลาย ไม่ได้แล้วเนี่ยนะโตขึ้นมามันก็จะลาย ถ้าไม่อยากฉีดทีละลูกเหมือนที่เราทำก็ฉีดทั้งป่าเลย ถ้ามีน้ำส้มควันไม้เยอะอะ น้ำส้มควันไม้ ฉีดก่อนแล้วก็เกณฑ์คนงานนำมาห่อ ถ้าใครไม่เยอะก็ห่อเอง แต่นี่มันเยอะ เราทำ เราต้องฉีดทีละลูกไอ้เพียนี่เราฉีดล้างป่าไปเลยนานๆทีแล้วคราวนี้เราก็ เอาน้ำส้มควันไม้นะใส่อย่างนี้ เราก็ฉีดก่อนทุกลูก ที่เราห่อ เนี่ยแบบเนี้ยถ้าเกิดมันแตกออกมามันจะเป็นลูกแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม พอเราห่อนะ2-3ลูกเนี่ยเราเอาไว้แค่ข้างเดียวพอลูกเดียว เนี่ยกิ่งละลูกกิ่งละลูกพอไม่งั้นมันจะ หัก เนี่ยดูได้นะคะเห็นไหมเห็นลูกมันไหม เห็นลูกมันไหมเอ่ยนี่ ให้เราตัดออกแล้วก็ต้อง สวมเข้าไปใหม่ เนี่ยเราจะฉีดให้ดูเนี่ยแบบนี้แบบนี้มันจะเป็นน้ำส้มควันไม้ไงเนี่ย ถ้าเกิดใครมีเยอะ ใครมีน้ำส้มควันไม้เยอะก็ฉีดไปเลยฉีดทั้งป่าไปเลยแล้วก็ห่อ อันนี้เรา ฉีดเป็นลูกเป็นลูกจะได้ประหยัด มันจะได้ประหยัดกว่ากัน นี่ ตัด มันยาวไงยาวมันไม่มีประโยชน์ เราต้องตัดทิ้งไป ตรงนี้ มันจะมีลูกอะประมาณคู่ที่3หรือคู่ที่4ของใบ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะ มีลูกตรงที่เราตัดนะไม่ใช่ คู่ที่3หรือคู่ที่4ของใบ ถ้ามันเจริญเติบโต มันงามไปแล้วก็ มันจะอยู่คู่ที่5อะไรเงี้ย ดูตัดออก ตัดออก อีก3แถวก็เสร็จแล้วนี่ฝั่งนู้นเสร็จแล้ว ก็ต้องตัดออกให้มันเปิดแขนงขึ้นมาใหม่ แล้วมันจะโอเค ลูกก็จะดกกว่าเดิม ตัดลงให้มันต่ำๆให้มันเตี้ยๆทุกรอบทำแบบนี้แหละ ก็รอให้มัน ออกดอกออกลูกขึ้นมา เนี่ยรอบๆข้างเนี่ยเราจะกำจัดวัชพืชอีกรอบนึงเรากำจัดไปแล้วเป็นยาชีวภาพของ อะไรนะฟาดเรียบ <laughs> แต่มันไม่เรียบหรอกมันยังจะฉีดรอบสองอีก มันจะปลูกดาวเรืองไงในป่าฝรั่งเนี่ย เราก็ต้องสอยตรงนี้ออกตัดออก ให้มันมีแดดส่องแล้วก็มันจะแตกแขนงดีแล้วเราก็จะปลูกพืชอย่างอื่นไปในนี้ได้ด้วย พืชไร่สวนผสมของเรา ทำแบบนี้นะคะที่ไร่ของเรา ทุกรอบที่เราทำที่เราห่อต้องก็ทำแบบนี้ทุกรอบนะคะ จนกว่าจะทำ3นั่นแหละเนี่ยดูมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะเห็นไหม อันนี้มันมี5ลูก4ลูกเราเอาไว้ลูกเดียวพอ ไม่ต้องเอาไปเยอะ ก็แค่นี้ การทำของเรานะคะ ตัดยอดออกสอยออก อีก2แถว3แถวก็เสร็จแล้ว ตัดออก มันยาวมันก็ไม่มีประโยชน์ มันจะไม่แตกแขนงอีกเลย มันก็จะยาวไปเฮ้ย มันไม่มีทางที่จะแตกแขนงอีก เพราะยอดมันแก่แล้วไง แก่แล้ว แก่จัดแล้วยาวไป มันก็ไม่ออกดอก ต้องตัด ออก แบบเนี้ย โอเค แถวเนี้ย ไปขึ้นแถวใหม่กัน จะทำแบบนี้ การทำฝรั่งของไร่เรานะจ๊ะ